เป้าหมายของพระอาจารย์ที่ เที่ยวจาริกไปตามวัดต่างๆตามพื้นที่ต่างๆที่คณะศิษย์นิมนต์ให้ไป ซึ่งมีทั้งพระภิกษุและก็มีทั้งฆราวาส ได้ประสานงานหาพื้นที่ให้พระอาจารย์และกลุ่มทั้งหลายได้ไปทำหน้าที่ไปพำนักแล้วก็บิณฑบาตแล้วก็ประกาศธรรมะ การประกาศธรรมในพุทธศาสนา มีเป้าหมายเดียวคือให้พวกเรารู้แจ้งจิต พวกเราคือจิตที่มาหลงอาศัยอยู่ในนามหลงอาศัยอยู่ในรูป จิตของพวกเราเป็นธาตุบริสุทธิ์ เป็นเนื้อธาตุว่างเปล่าที่ไม่มีรูปร่าง เป็นเนื้อธาตุต้นกำเนิด คำว่าว่างเปล่าคือว่างเปล่าจากอาการปรุงแต่ง เนื้อธาตุตัวนี้นี่แหละที่สร้างนามสร้างรูปเรียกว่าสร้างวัฏฏะสงสารสร้างอนันตจักรวาลขึ้นมา เกิดขึ้นมาจากจิตอันเป็นธาตุต้นกำเนิดทั้งสิ้น ร่างกายนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากจิต พวกเรามีจิตอันเป็นธาตุต้นกำเนิด จิตคือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง เราคือชีวิต ที่ไม่มีรูปร่าง ตรงนี้ฟังแล้วน้อมตามเข้าใจตามดีๆด้วยหัวใจนะ ให้จิตน้อมเข้ามาภายในสังเกตข้างใน น้อมตามด้วยใจห้ามจำห้ามคิด เพราะมันเป็นเรื่องของ จิตไม่ใช่เรื่องของการคิดการจำ ให้เข้าใจลงไปดีๆน้อมตามใครน้อมตามเข้าใจได้จิตยอมรับจะเกิดพุทธภาวะโพร่งภายใน เราคือจิต คือธาตุชีวิตที่ไม่ได้มีรูปร่างเป็นเหมือนความว่างเปล่าที่อยู่ต่อหน้าแล้วมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาลธาตุ จิตของพวกเราหรือธาตุชีวิต พวกเรานี้ ประกอบไปด้วยความไม่รู้แจ้ง เรียกว่าอวิชชา จิตของพวกเราเป็นจิตอวิชชาเป็นจิตที่ไม่รู้เรียกว่าต้องการอมความรู้ จิตต้องการความรู้ จิตจึงได้สร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือ เรียกว่าจิตตสังขาร เมื่อจิตสร้างอาการปรุงแต่งเป็นเครื่องมือคืออะไรอาการปรุงแต่ง จิตสร้าง อาการรู้ เป็นเหมือน ฟองสบู่ที่ห่อหุ้มความว่างๆอันเป็นเนื้อธาตุต้นกำเนิด จิตอันเป็นเนื้อธาตุต้นกำเนิดว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ของพวกเราไม่มีรูปร่างแล้วมันกลืนทั้งจักรวาลเลย ถูกอาการปรุงแต่งที่พวกเราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือ สร้างอาการรู้ ปกคลุมธาตุบริสุทธิ์เหมือนฟองสบู่ห่อหุ้มเนื้อความว่างเปล่า เมื่อสร้างอาการรู้ปกคลุมธาตุบริสุทธิ์จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่ารูปร่างแห่งกายละเอียดขึ้นมา เรียกว่าวิญญาณ กายละเอียดเราถือกำเนิดขึ้นตรงนี้และเราเกิด เรียบร้อยแล้ว จิตของพวกเราเกิดในมิติแห่งอาการปรุงแต่งเรียบร้อยเลย ทีนี้ เมื่อสร้างอาการรู้มาปกคลุมธาตุบริสุทธิ์ตัวเอง ทีนี้แหละก็กระเพื่อมเป็นอาการต่อ กระเพื่อมเป็นอาการคิด เพราะเมื่อมีอาการรู้แล้ว ย่อมได้รับการกระทบรับรู้ กระเพื่อมเป็นความคิด ที่พวกเราอาศัยเสียง คิดอยู่ในใจตลอดเวลาคิดนู่นคิดนี่คิดทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่รู้เลยว่าเสียงที่พูดอยู่ในใจนี้ มันเป็นเพียงอาการ ไม่ใช่เรานะ ตรงนี้เข้าใจให้ได้นะ เราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์ อาการที่รับรู้ที่พวกเรากำลังรู้ถึงเสียงอยู่ตอนนี้นี่คืออาการจิต ไม่ใช่เรา มันเป็นธรรมชาติรู้ที่ทำหน้าที่รับรู้ ใครสังเกต อาการที่รู้อยู่ตอนนี้ จะเห็นว่าเขารู้เอง ใช่หรือไม่ น้อมตามดีๆนะ เขารู้เองเขาได้กลิ่นเองคือเขารับรู้ เขารับรู้ถึงรสชาติเอง เขารับรู้ถึงการ เห็นภาพทั้งหลายนี้เอง เขารับรู้ถึงความรู้สึกเย็นร้อนเอง อาการรับรู้นี้เป็นอาการของจิต เราอาศัยอาการรู้ ฟังแค่นี้ใครปฏิบัติธรรมถึงขั้นที่รอจบฟังแค่นี้จบแล้วนะพุทธภาวะจะเกิดโปร่งบรรลุธรรมตอนนี้นะ นี่พระอาจารย์พูดชัดแล้วฟังดีๆนะ เราไม่มีรูปร่างเป็นเนื้อธาตุบริสุทธิ์ เป็นธรรมธาตุ จะเรียกว่านิพพานธาตุก็ได้ ธาตุตัวนี้ขาดแค่องค์ปัญญา จึงสร้างอาการรู้มาอาศัย นั่นหมายความว่าที่รู้อยู่นี้ เขารู้เอง ใครเห็นได้บ้างว่าเขารู้เอง ถ้าสังเกตอยู่ข้างใน ประจักษ์ขึ้นมาว่าเขารู้เอง ไม่ใช่เรารู้เป็นอาการรู้ที่เขารู้ของเขาเอง เราอยู่ไหนนี่คือคำถามให้จิตตอบ ยังเข้าไปภายในจิต ยังเข้าไปภายในจิตสังเกตดูตอนนี้กำลังรู้ถึงเสียง ไม่ต้องตั้งใจได้ยินเสียงแต่เขารู้ถึงเสียงของเขาเอง นั่นหมายความว่า มันไม่มีเรารู้เลย มีแต่ธรรมชาติเขารู้ของเขาเองรับรู้ถึงเสียงเอง แล้วเขาก็คิดทำความเข้าใจในความหมายของเสียงนี้เอง และเขาก็เข้าใจภาษานี้ของเขาเองใช่หรือไม่ประเด็นคือเราอยู่ไหน ให้จิตตอบนะให้จิตตอบเองสังเกตดีๆการสังเกตอยู่ข้างในนี้ตื่นรู้สังเกตอยู่ข้างในดูอาการนี้ ตรงนี้เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตร เป็นการตื่นรู้อยู่ภายในเพื่อเห็นอาการปรุงแต่งนี้ เห็นให้ได้ว่าอาการนี้มันไม่ใช่เรา เป็นอาการปรุงแต่งเป็นจิตตสังขาร อย่าลืมพระอาจารย์เฉลยแล้วเราคือจิต คือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆในนี้ไม่มีทุกข์เลย ไม่มีรูปร่างเราคือธรรมชาติที่ไม่มีรูปร่างนะ ดันสร้างรูปร่างแห่งอาการรู้ขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ แต่ไม่ใช่เพื่อยึด อาการที่รับรู้อยู่นี้ เรียกว่าวิญญาณธาตุ เขาเป็นอาการของจิตสังเกตอยู่ข้างใน กำลังรู้ถึงเสียงเนี่ยเขารู้เองใช่หรือไม่ เราอยู่ไหน น้อมเข้าไปถามจิตข้างใน ง่ายๆแค่นี้ใครสังเกตจิตยอมรับว่า ไม่ใช่เรารู้ ไม่มีเรารู้เลยเขารู้เอง แล้วยอมรับขึ้นมาว่า มันไม่มีเราเลยอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ใช่ให้จำไม่ใช่ให้คิด ให้จิตตอบน้อมเข้าไป จิตดวงใดยอมรับจะเกิดพุทธภาวะน้ำตาร่วงโพร่งขึ้นตอนนี้ น้อมเข้าไปต่อ สังเกตอาการที่รู้อยู่นี้เขารู้เองตอนนี้พวกเรากำลังเริ่มคิดอะไรบางอย่าง เห็นเสียงที่คิดอยู่ในใจไหม ใครเห็นเสียงที่พูดอยู่ในใจตอนนี้ คิดอะไรก็แล้วแต่ที่มีความหมาย เห็นว่ามันคิดเอง และอาการที่คิดนั้นมันไม่มีรูปร่าง เป็นเพียงอาการที่กระเพื่อม พูดอยู่ในใจ เขาพูดเอง เขาคิดเองทั้งวันเลย ใครเห็นได้บ้างว่าเสียงที่พูดอยู่ในใจนี้ให้ค่าโลกใบนี้ ให้ค่าว่านี่คือบ้าน ใครเห็นได้บ้างว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่บ้าน แต่เสียงในใจต่างหากที่บอกว่านี่คือบ้าน ลองมองดูมือตัวเอง สิ่งนี้มันไม่ได้พูดว่าเป็นมือซ้ายมือขวา แต่เสียงในใจบอกว่านี่คือมือซ้าย ใครเห็นเสียงที่พูดในใจได้บ้างว่ามันให้ค่ารูป ให้ค่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ แม้แต่ความเป็นพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องเสียงข้างในบอก แต่สิ่งต่างๆเขาไม่ได้บอก ใครเห็นได้บ้างว่าต้นไม้ทั้งหลายนี้เขาไม่ได้เรียกชื่อ ว่าเขาชื่อว่าต้นอะไร แต่เสียงข้างในนี้คอยให้ค่าว่าเขาคืออะไร ใครเห็นว่าไอ้ความคิดปรุงแต่งนี้ที่สร้างเรื่องทุกอย่าง ณตอนนี้ พรุ่งยอมรับความรู้นี้ พวกเราจะเกิดพุทธภาวะน้ำตาไหล จิตสว่างจ้าเบาโล่งขึ้นตอนนี้เลย เพราะจิตจะหดตัวเข้ามาคลายออกจากการยึดรูป มันจะเห็นว่ารูปทั้งหลาย มันไม่ได้เป็นอะไรเลย แม้แต่เห็นว่าร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ร่างกายเราด้วย มีแต่ไอ้เสียงข้างในนี้ต่างหากที่คอยบอกคอยบงการว่านี่เราเป็นผู้ชายเสียงข้างในพูดนะ แต่ไอ้ก้อนนี้ไม่ได้พูด เป็นคนเป็นมนุษย์เป็นหญิงเป็นชายเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เสียงข้างในพูดทั้งสิ้น สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้วัตถุธาตุทั้งหลายเรียกว่ารูปเขาไม่ได้พูด จิตดวงใดเห็นความจริงนี้ ตอนนี้ สาธุด้วยนะ ธรรมะเป็นเรื่องตอนนี้ไม่ใช่เรื่องพรุ่งนี้หรือตอนใด ตอนนี้ เห็นได้ไหมว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มีขึ้นมาเพราะ เสียงในใจบอก เรียกว่านามธาตุให้ค่ารูปธาตุ เมื่อจิตเห็นว่ารูปธาตุทั้งหลายทุกอย่างมันเป็นเพียงรูป ไม่ได้มีชื่ออะไรไอ้นามธาตุคือความคิดปรุงแต่งนี้ต่างหากที่มันสร้างเรื่องทุกอย่าง ใครน้อมสังเกตเห็นตรงนี้แค่ครั้งเดียว มันจะเกิดความสว่างจ้าขึ้นมาในจิตตอนนี้ ความรู้ว่าเราเป็นมนุษย์จะพังทลายลงตอนนี้ เรียกว่ามันพ้นจากรูป ความเป็นอริยบุคคลขั้นที่หนึ่งเกิดขึ้นตรงนี้ สกายทิฏฐิคือความเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราจะเกิดขึ้นตรงนี้ ใครฟังตรงนี้แล้วยังไม่เกิดพุทธภาวะนั่นหมายความว่ายัง จับหลักอะไรไม่ได้ นี่พระอาจารย์พูดชัดแล้วนะเสียงที่พูดในใจที่มีความหมายเห็นให้ได้ว่าเสียงที่พูดอยู่ในใจนี้ มันให้ค่าทุกอย่าง สังเกตอยู่ข้างในนะที่มันคิดอยู่ตอนนี้แม้แต่เสียงพระอาจารย์ที่กระทบพวกเราอยู่ตอนนี้ มันก็ให้ค่าอยู่ตอนนี้ เห็นได้ไหมว่ามันเป็นเพียงเสียง จะเป็นเสียงพระอาจารย์หรือเป็นเสียงที่พวกเราคิด มันก็เป็นเพียงเสียง มันไม่มีรูปร่างด้วยเสียงเห็นได้ไหม เสียงที่พูดในใจมันมีรูปร่างไหม มันมีตัวไหม แล้วยึดมันทำไมไหลไปกับเสียงทำไม ทะเลาะเบาะแว้งโกรธเกลียดกันก็เพราะเสียงใช่ไหม โง่ไหม เออ ด่ากันโกรธกันเกลียดกันก็ด้วยเสียงใช่ไหม ให้ค่าว่านี่คือเสื้อผ้า ก็เสียงใช่ไหมพูด แล้วสิ่งนี้มันบอกไหมว่าเป็นเสื้อผ้า สิ่งนี้บอกไหมว่าเป็นบาตร หรือเสียงในใจบอกว่านี่คือบาตร แล้วไม่ใช่บาตรสำหรับบาตรของข้าด้วย นี่แขนข้านี่ร่างกายข้าเสียงข้างในบอกหมดเลย จิตไม่สามารถพูดได้ เรียกว่าจิตอวิชชามันไม่มีอาการปรุงแต่งเลยจิตเราเป็นธาตุบริสุทธิ์มาก สร้างอาการรับรู้ไว้ทำหน้าที่รู้สร้างอาการคิดไว้คิดปรุงแต่งเพื่อทำความเข้าใจไว้ใช้อยู่ในโลกสมมุตินี้ จิตมาอาศัยอยู่ในภาชนะนี้เพื่อมาไว้ใช้อยู่ในโลกสมมุตินี้ จิตอาศัยอาการรู้ อาการคิดอาการนึกอาการที่เป็นอารมณ์สุขทุกข์สงบวุ่นวายอารมณ์ทั้งหลายจิตอาศัยอาการเหล่านี้เพื่อมาไว้ใช้อยู่ในโลกสมมุตินี้ โลกนี้เป็นโลกสมมุติพวกเราก็รู้ดีแล้วยึดทำไม โง่ไหม เมื่อไหร่จะเลิกยึด พระพุทธเจ้าสอนให้ยึดหรือพระพุทธเจ้าสอนให้เห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราถูกไหม ยอมรับความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนได้ไหม ทำไมพระองค์ถึงบอกพวกเราว่ารูปนามนี้ไม่ใช่เราเลย เพราะพระองค์ได้รู้แจ้งว่า ธาตุบริสุทธิ์ของพวกเราคือจิต เป็นอมตะธาตุเป็นธรรมธาตุเป็นธาตุที่ไม่มีทุกข์เลยในนี้และไม่ต้องมีรูปร่าง ไม่ต้องถือครองสิ่งใดไม่ต้องให้ค่ากับสิ่งใด ทุกคนคือจิตเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด แต่เหตุใดทำไมพวกเราสร้างอาการรู้อาการคิดปรุงแต่งปกคลุมจิตตัวเองอันเป็นธาตุบริสุทธิ์แล้วถือครองว่าฉันเป็นกายละเอียดบ้าง ฉันเป็นมนุษย์บ้าง ฉันเป็นสัตว์บ้าง ฉันดี ฉันเก่ง ฉันมีตำแหน่งบ้าง สวมหัวโขนอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่หรือไม่ สวมหัวโขนว่าเป็น นายอำเภอ เป็นกำนัน เป็นตำบล สวมหัวโขนอยู่ไม่ใช่หรือ สวมหัวโขนว่าเป็นผู้หญิง สวมหัวโขนว่าเป็นผู้ชาย เป็นพ่อบ้าง เป็นแม่บ้าง เป็นปู่ย่าตายายบ้าง เป็นลูกบ้าง ก็สวมหัวโขนแห่งความคิดที่ตัวเองคิดเองไม่ใช่หรือ ใช่ไหม พอคิดเองยึดเองด้วยใช่ไหม ฉันเป็นลูกบ้าน ฉันไม่เกี่ยว ให้ผู้ใหญ่บ้านทำ ฉันไม่เกี่ยว อันนี้ก็สวมหัวโขน เพื่อจะหนีอะไรบางอย่าง สวมหัวโขนอยู่ในโลกสมมุตินี้ คิดอยู่ตลอดเห็นไหม นี่คือหัวโขนที่เราคิด เล่นกับความคิดทั้งวันใช่ไหม ว่าฉันแก่แล้ว ฉันเป็นปู่ แกต้องฟังฉัน แกเป็นหลาน คิดให้ข้าว่านั่นคือหลานของฉัน คิดให้ข้าว่าฉันแก่แล้วเป็นปู่ของแก ก็คิดไม่ใช่หรือ ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง กลับมา เราคือจิต คือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ธาตุตัวนี้ไปอยู่ในภาชนะใด ภาชนะนั้นจะมีชีวิต ตรงนี้เข้าใจไหม จิตธาตุชีวิตเรามาอาศัยอยู่ในภาชนะไอ้ก้อนนี้ ก้อนนี้จึงมีชีวิตใช่ไหม ลองเอาจิตออกจากก้อนนี้ตอนนี้ดูสิ ดึงออกจากก้อนร่างกายนี้ ร่างกายนี้จะล้มทันที เน่าทันที ใช่หรือไม่ มันจะมีหัวใจมันก็ไม่เต้น ถ้าจิตออกจากร่างกาย ใช่ไหม ตอนนี้หัวใจมันเต้นเองถูกไหม มีใครเป็นเจ้าของหัวใจเต้นไหม ต้องบอกมันไม่ให้เต้น มันเต้นเอง มันหายใจเองใช่ไหม อาหารเข้าไปในท้องมันย่อยเองถูกไหม มันซึมเลี้ยงทุกเซลล์เองถูกไหม ต้องบอกมันไหม ไม่ต้องบอก ใครเป็นเจ้าของร่างกายตั้งแต่เมื่อไหร่ ยึดทำไมว่าเป็นเรา เวลามันแก่ เอาแล้ว เวลามันงอกเอาแล้ว พระอาจารย์ก็เริ่มแล้วเนี่ยงอกเยอะมากเลยตอนนี้ ชักเริ่มไม่ใช่คนแล้ว เดี๋ยวมันจะเริ่มเหี่ยวแห้งไปเรื่อย แล้วมันก็จะหยุดหายใจ พอมันเริ่มเป็นแบบนี้เป็นไงทุกข์ไหม ทุกข์กลัว กลัวตาย เราตายมาไม่รู้กี่ล้านรอบแล้วกลัวอะไร เราเปลี่ยนร่างกายเนี่ยเป็นล้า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 นรอบแล้วกลัวอะไร รู้ไหมว่าจิตมันตายไม่ได้ ไม่เคยรู้เลยเหรอว่าเราคือจิต เราไม่ใช่ร่างกายนี่เรื่องง่ายๆเองทำไมพวกเราไม่รู้ เพราะไม่มีใครมาย้ำมาชี้มาเตือน พระอาจารย์มีหน้าที่มาย้ำมาชี้มาเตือนและพูดธรรมะมาแปดร้อยเทปต้องไปฟัง ฟังทุกวัน การฟังธรรมะเมื่อจิตมันได้ยินเสียงธรรม มันจะเกาะอยู่กับเสียง เหมือนตอนนี้พวกเรากำลังได้ยินเสียงพระอาจารย์อยู่ตอนนี้ สังเกตไหมว่าจิตเรามันเกาะอยู่กับเสียงพระอาจารย์ มันลืมเรื่องทางบ้านไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถูกไหม ทุกข์ทั้งหลายในอดีตที่เราโกรธเกลียดกันมันลืมหมดเลยแต่มันอยู่กับเสียงพระอาจารย์อย่างเดียวเองตอนนี้เห็นไหม นี่คือข้อดีของการฟังธรรมจิตจะตั้งมั่นอยู่กับเสียงธรรม เมื่อฟังธรรมตลอดตลอดเวลาเปิดเทปพระอาจารย์ไว้นะใครได้ เข้าไปในช่อง แอปแดงแอปฟ้าที่เราเรียกว่า YouTube แอปแดง ไปเปิดฟังตลอดหรือใครมีเทปเปิดฟังให้ได้ตลอดเสียงธรรมะวิชาจิตนี้จะจะแท้จิตเราทุกวัน เราคือธาตุบริสุทธิ์เราไม่ใช่ร่างกาย เราคือธาตุบริสุทธิ์เราไม่ใช่เสียงนี้ เราไม่ใช่อาการที่ได้ยินอยู่นี้นี่คืออาการรู้เรียกว่าวิญญาณ มันทำหน้าที่รู้แต่มันไม่ใช่เรารู้ ต้องเตือนตัวเองบ่อยๆสังเกตข้างใน ถ้าเราเห็นมันได้จะจะจริงๆหมายความว่าจิตยอมรับความจริงนี้ ได้เมื่อไหร่พุทธภาวะจะเกิดโผล่ เราจะรู้ว่าการไม่เกิดเป็นแบบไหนจิตจะหลุดออกจาก อาการปรุงแต่งทันทีเลยเราจะรู้จักว่าเราคือธาตุใสๆบริสุทธิ์มากเลย เรียกว่าธรรมธาตุพระพุทธเจ้าได้ประจักษ์แจ้งต่อธรรมธาตุนี้พระองค์จึงมาสอนพวกเราว่ารูปนามไม่ใช่เรานะลูกเอ๋ย พ่อได้ประจักษ์แล้ว พ่อพระพุทธเจ้าได้ประจักษ์แล้วลูกเราเป็นลูกทำไมเราไม่ฟังธรรมของพ่อที่พ่อบอกว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตารูปนามเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา พระองค์พูดชัดมาก แต่ทำไมเราแต่ละวันเคยสนใจธรรมะนี้ไหมเฮ้อมัวแต่สวมหัวโขนเล่นบทละครอยู่นั่นแหละหาอะไรหากระดาษหากระดาษมาทำไมซื้อข้าวจานเดียวกิน ทะเลาะกันทุกวันนินทากันทุกวัน เรื่องชาวบ้านเก่งเหลือเกิน เรื่องจิตตัวเองไม่เคยสนใจ มีจิตนะเรามีจิต แต่เรากลับไม่เคยสนใจจิตเลยไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าจิตคืออะไร มีเวลาเหลืออยู่ไม่มากแล้วพวกเราอ่ะอย่าคิดว่าพวกเราจะอยู่ได้นานนะ จิตมาอาศัยอยู่ในภาชนะนี้อย่าคิดว่าภาชนะนี้จะมีอายุอยู่ได้นานนะมันเป็นภาชนะหนึ่งที่มีอายุไข ถ้าภาชนะที่เราอาศัยอยู่บางภาชนะเป็นสัตว์ที่อยู่ได้แค่อาทิตย์เดียว นั่นคือมีเวลาน้อยมากเลยแต่นี่เราโชคดีได้ภาชนะที่เลิศประเสริฐมากคือความเป็นมนุษย์แล้วได้เจอพุทธศาสนาใช่ไหม เออแล้วทำไมไม่สนใจ ทำไมไม่สนใจจิตไม่เป็นไรเป็นหน้าที่พระอาจารย์เองพระอาจารย์จะพูดธรรมะทุกวันไล่ ทุกที่เลยตามไปพูดให้ฟังทุกวันทุกที่ทั่วประเทศไทย พระอาจารย์พูดธรรมะไว้ในโลกโซเชียลในเทปไว้หมดแล้วพวกเราต้องฟังพระอาจารย์จะจี้แบบนี้แหละ เพื่อพวกเราได้ตื่นได้แล้วไม่ใช่หลงกับหัวโขนที่พวกเราสวมอยู่ได้ในโลกสมมุติเนี่ย นี่พูดแล้วดุไปด้วยเนี่ยยังหลับเลยที่ตัว ถ้าไม่ดุจะขนาดไหน พยายามพูดเพราะไม่ได้หรอกแบบนี้ต้องพูดกระแทกอย่างเดียว พวกเราอยู่ได้อีกไม่นานใช่หรือไม่ แล้วประมาททำไม พระพุทธเจ้าสอนให้ประมาทเหรอ พระพุทธเจ้าก่อนจะจากโลกไปที่พระองค์บอกอะไรกับพวกเรา ฝากไว้กับลูกๆทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ให้แจ้ง ให้ตื่นรู้ เรียกว่าสติปัฏฐาน ลูกเอ๋ยจงตื่นรู้อยู่ภายในนะลูก จงสังเกตเห็นนะลูกว่าอาการที่มันปรุงอยู่เนี่ย มันรับรู้อยู่เนี่ยเป็นอาการลูก ไม่ใช่เราลูก ที่รับรู้ได้ยินเสียงเนี่ยเป็นอาการรู้ ไม่ใช่เรารู้ มันเป็นวิญญาณเป็นอาการรับรู้ เห็นได้ไหมว่ามันรู้เอง เราอยู่ไหน เห็นให้ได้ มันคิดเอง เห็นให้ได้นะว่ามันคิดนู่นนี่นั่นคิดทั้งวันเลย เคยเห็นไหม แทบเป็นโรคประสาทแต่ละวันน่ะ นั่นน่ะเล่นกับความคิดปั่น ยิ่งเราคิดเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้น ยิ่งเกิดอารมณ์ เกิดกระแสปรุงแต่งปั่นฟาดร่างกายนี่แหละ มันจะปั่นจนเป็นมะเร็ง เป็นโรคเครียด โรคนอนไม่หลับ โรคสารพัดจะเกิด วิบากที่เราว่าวิบากกรรมมันจะเกิดขึ้นทั้งหมดเลย อันเป็นผลจากการเล่นกับความคิดปรุงแต่งเล่นเข้าไปสิ พอเล่นเล่นกับความคิดจะเกิดอะไร เกิดอารมณ์ พอเป็นอย่างที่คิดที่นึกเกิดอารมณ์อะไร สุข พอไม่เป็นอย่างที่คิดที่นึกเกิดอารมณ์อะไร ทุกข์ แล้วก็ยึดทั้งทุกข์ทั้งสุข ใครยึด เรา ใครคิด เรา ใครรู้ เรา มีแต่เราทั้งนั้นเลยถือครอง เราคือจิต ฟังดีๆนะ เราไม่ใช่หัวโขนนี่นะ อย่าหลงละเลงกับหัวโขนนะ เดี๋ยวก็หยุดหายใจแล้วนะ <laughs> เราคือจิต คือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง นี่คือพระอาจารย์พูดชัดแล้วนะ กระแทกเลยนะ ดุด้วยตอนนี้ ใครมาฟังกันโดนแน่วันนี้ ไปตามไปสอนถึงบ้านเลย อายุจนป่านนี้แล้วทำไมไม่รู้จักจิตเนี่ยมันน่าโมโหมาก ที่มาบวชเนี่ย บวชตลอดชีวิตเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อจะรู้แจ้ง เพื่อจะมาประกาศทำพาพวกเราพ้นจากวัฏฏะทั้งหมด พระพุทธเจ้าต้องการให้พวกเราพ้นจากวัฏฏะแห่งนามรูปนี้ มันไม่ใช่เราสักอย่างหรอก เราคือธาตุบริสุทธิ์ แต่กลับมาอาศัยอยู่ในมิติแห่งนามรูปนี้ ร่างกายนี้เขาเรียกว่าสามมิติ ส่วนนามก็คือความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี้เป็นกายละเอียด เป็นมิติละเอียด เข้าใจนะ กายละเอียดอะ เรามาหลงกับมิติปรุงแต่งอันเป็นกายละเอียด และมาหลงกับรูปคือร่างกายคือสามมิติในโลกสมมุตินี้ เราคือธาตุบริสุทธิ์ ที่ไม่มีรูปร่าง เราไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใดได้เขาเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้เรารู้สิ่งใดไม่ได้ถ้าพวกเราไม่มีเครื่องมือเหมือนที่พระอาจารย์อาศัยไมค์เนี่ยเป็นเครื่องมือถ้าไม่มีไมค์มันจะเบามาก มันจะไม่ได้ยิน อาศัยไมค์แต่ไมค์ไม่ใช่พระอาจารย์นะตรงนี้เข้าใจไหม ไมค์ไม่ใช่เราเป็นเพียงเครื่องมือที่เราแค่อาศัย เสียงนี้ไม่มีตัวตนแต่เสียงถ้ามันผ่านระบบเหล่านี้แล้วมันจะดังกังวานได้ เสียงไม่มีรูปร่างแต่มีอำนาจมากเสียง ทำให้คนฆ่ากันได้ด้วยเสียง ลองด่ากันดูสิ ฆ่ากันได้เลยนะ แต่เสียงไม่มีรูปร่างนะแต่มันมีฤทธิ์นะเสียงเนี่ยเขาเรียกว่าอาการปรุงแต่ง ลองมีอารมณ์ดูสิเล่นอยู่กับอารมณ์เนี่ยอารมณ์โกรธ เวลาโกรธมากๆโอ้ยกำลังอย่างกับช้างสารเลย ตีได้แม้กระทั่งผู้หญิง ทำไมไม่ไปตีนู่นเสาปูนนู่นเก่งจริงอะ ไปขุดดินนู่นมันจะได้หลุมใหญ่ๆไว้ใช้ถ้าเก่งจริงถ้ามีฤทธิ์จริง พวกเราอาศัยความคิด แล้วก็ยึดความคิดแต่รู้ไหมว่ากำลังคิด เราเป็นจิตเรากำลังอาศัยอาการคิด เราเป็นจิตเรากำลังอาศัยอาการนึก รู้ตัวไหมเราคือจิตแต่เรากลับอาศัยอารมณ์ยึดอารมณ์ มันเป็นเพียงอาการที่มีไว้อาศัยไว้ใช้ในโลกสมมุตินี้ ไม่ใช่มีไว้ให้ยึด อาศัยความจำ แล้วก็ยึดว่าเราจำ อาศัยอาการที่รู้อยู่นี้แล้วก็ยึดว่าเรารู้ เราอาศัยอาการปรุงแต่งนี้เรียกว่านาม เราอาศัยนามธรรมนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อยึดแต่มีไว้เพื่อรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา การไม่เกิดเป็นเรื่องแค่เพียง พวกเราเข้าใจแบบนี้ว่ารูปและนามนี้มันไม่ใช่เราเป็นเพียงเครื่องมือที่เราแค่มาอาศัย เมื่อพวกเราคลายออกจากการยึดร่างกายคลายออกจากการยึดนามธาตุคืออาการปรุงแต่งนี้มันจะเหลือแต่ธาตุบริสุทธิ์ พื้นที่ตรงนี้จิตดวงใดทวนกระแสเข้ามารู้แจ้ง และพื้นที่ตรงนี้ไม่มีนามรูปนะไม่มีอาการปรุงแต่ง จะเกิดพุทธภาวะโพร่งขึ้นมาเรียกว่ากลับคืนสู่ธรรมธาตุ ในธรรมธาตุอันบริสุทธิ์นี้ไม่ต้องการอาการปรุงแต่ง การจะกลับคืนสู่ธรรมธาตุไม่เกิดอีก คือการ วางความรู้ทั้งหลายที่เข้าใจว่าเป็นมนุษย์เอาความเป็นมนุษย์ทิ้งไป เพราะในนี้ ไม่มีความเป็นมนุษย์มีแต่ความบริสุทธิ์วางอาการรู้ไว้ วางความคิดไว้ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคิดทิ้งไว้ให้หมดในโลกสมมตินี้ อารมณ์ทิ้งไว้ในโลกสมมตินี้ความทรงจำทั้งหลายทิ้งไว้ในโลกสมมตินี้ แล้วจะเหลือแต่ความบริสุทธิ์กลับคืนสู่ธรรมธาตุเรียกว่านิพพานธาตุ พื้นที่ตรงนี้ต้องการแต่ความบริสุทธิ์ไม่ต้องการรูปหรือนามเพราะรูปนามมีไว้ใช้อยู่ในมิติแห่ง สามแดนโลกธาตุนี้เท่านั้นเข้าใจนะ กลับบ้าน พระอาจารย์มาเพื่อพาพวกเรากลับบ้าน การพูดธรรมะครั้งนี้เพื่อชี้ให้พวกเรากลับบ้าน อยู่บนโลกใบนี้มันนานมากพอแล้วพวกเรากลับบ้านได้แล้ว พ่อพระพุทธเจ้ามาตามพวกเรากลับบ้านไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบกี่องค์ต่อกี่องค์พวกเราก็ดื้อหลงอยู่ตรงนี้แหละ เอาจริงเอาจังแล้วแล้วอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วพระอาจารย์มาแล้วเพราะงานนี่ธรรมะนี้ พระอาจารย์พูดชัดแล้ว เอาหัวใจพูดด้วย นี่แบบสั้นๆกระชับครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวฟังต่อหลังจากฉันเสร็จ เดี๋ยวจะสนุกขึ้นอีกนิดนึงอาจจะโดนแดดนิดนึงแต่วันนี้ต้องการพูดให้เร็วเพราะว่าไม่อยากให้พวกเราร้อนมาก อ่ะ ก็ขอยุติไว้เพียงคร่าวๆแค่นี้เอากราบสามครั้งอ่ะกราบนะอ่ะตั้งใจรับพร อ่ะธรรมอันใด พรอันใดสัจจะอันใด อันเราทั้งหลายตั้งไว้ดีไว้ชอบแล้ว ขอพรนั้นธรรมนั้นสัจจะนั้น จงสำเร็จดังจิตปรารถนาทุกประการเทอญ